วันนี้จะมาทำอะไรมึงกูบอกก่อนถามก่อนไอ้เหี้ยมึงจะเช็คเหี้ยอะไร
อาจารย์บอกเอาออกสักหน่อยหนึ่งมันไม่หมด
อ๋อเอามาเอาให้หมดเลยมาเอาเตรียมยึดแล้วกันเอาใกล้ เข้าไปนี่เลย เอาไอ้มันตุ้ยมันตีเอาไปข้างๆหน่อย อย่ายกเยอะ
อาจารย์บอกว่าจะให้มนต์
หลับตา อิติปิโสภควายะมะราชาโนทเวสวรโนมรณังสุขังอโตนะโมพุทธายะทเวสวโนจะตุมหาราชิกายะกะพันตาพัทธภูริโตเวสสะภุสะพุทธังหลังพุทโธทเวสวโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปเตเปเตสีกะเลสีกะเลอนายันโตอนายันโตกายะสังติกายะสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปเตเปเตสีกะเลสีกะเลอนายันโตอนายันโตกายะสังติกายะสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปเตเปเตสีกะเลสีกะเลอนายันโตอนายันโตกายะสังติกายะสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปเตเปเตสีกะเลสีกะเลอนายันโตอนายันโตกายะสังติกายะสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปเตเปเตสิกะเลสิกะเลอนายันโตอนายันโตกายะสังติกายะสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปเตเปเตสิกะเลสิกะเลอนายันโตอนายันโตกุปริยบารยาบารยาบารยาบารยักยักยักกุปริยบารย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 สักขะทาวุธังเวสะภุสะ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 แขนจับสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะนี่เลยสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะไปให้หมดอีหามึงนี่ยังอีกยังอีกสักขะทาวุธังสะภุสะเวสะภุสะไป สักขะทาวุธังมาดีๆมึงออกไปคราวนี้ไม่ไว้อภัยนะสักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะเฮ้ยใครมาช่วยคนหนึ่งที่แรงดีๆอ่ะมามึงไอ้เหี้ยมึงดูแรงนี่คนเหมือนไม่มีแรงอ่ะเฮ้ยอย่าให้เขาลวงเขาเจ็บด้วยไงมึงมาช่วยผู้หญิงข้างหนึ่งสักขะทาวุธัง
จิตเอาไม่อยู่อีก
สะภุสะเวสะภุสะ
พี่เด็กคนเดียวโอ้โหตัวเล่ามาล่าเลย
สักขะทาวุธังจับอีก สักขะทาวุธังเวสะภุสะ
โดดทับเลย
ไปหมดสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธัง
พี่จับไม่ดีมันเข้าหน้าผมเลยนะ
สะภุสะเวสะภุสะจับนี่จับนี่จับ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 ตรงนี้ต้น
เข้าเหรอ
ต้นแขนนี่
แขนเนี่ยเนอ
โอ้โหอยู่ไปตั้งนานไม่จำเลย
สักขะทาวุธังจับมามึง
เออ
สักขะทาวุธังไปมึงอีผี โอ้ยอะไรมึงจะอยู่อะไรกับเขาอีเหี้ยโอ้ย อีห่า กูไม่ไว้อภัยแล้วเนี่ย สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไปเนี่ยที่มันออกที่อยู่เนี่ย สักขะทา สักขะทาวุธังโอ้โห แรงมันเยอะจริงสักขะทาวุธัง
เฮ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลยแฝงอยู่เนี่ยไปสักขะทาวุธังออกไปเลยออกไปสักขะ มึงออกไปเลยออกไปสักขะทาวุธังไปสักขะทา
โอ้ย
ไป ไปสักขะ เออออกไปเลยออกไปมึงจะอยู่ทำไมกับเขาเนี่ยฮะสักขะทาวุธังเวสะภุ
เฮ้ย โอ้ย
ไปถ้ามึงออกไปลูกมันก็ดีขึ้นแหละมึงออกไป้
เอ ย
สักขะทาวุธัง สะเวสะภุสะเวสะภุยอมยัง
เฮ้ย โอ้ย โอ้ยเจ็บเว้ย
เอ้ยมึงโกหกอ่ะไอ้เหี้ยไม่ต้องโกหกอ่ะ สักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธัง
โอ้ย
มึงยังไม่เจอเล่มใหญ่ยังไม่เจอเล่มใหญ่แล้วมึงจะรู้
เฮ้ย
มันไม่กินจากกระตีนออกอะ
สักขะทาวุธัง
เอ้ย
สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธัง้
เอ้ย โอ ย
สักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง้
โอ ย
ยอมยังไป
โอ้ย
โอ้ยมึงไม่ยอมอ่ะมึงทำไมมึงมันใช้มาอีกหรือไง
เอ้ย
ฮะอีฮา
เอ้ย
สักขะทาวุธัง้
โอ ย
สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ
โอ้ย
สักขะทาวุธังดูนะใกล้ๆอ่ะผมลงมีดแรงแรงไหม
เอ้ย เอ้ย
ไม่แรงใช่ไหมมาดูดิสักขะทาวุธังเวสะ
โอ้ย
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 เอ้ยไปสิอีหอพัก
เอ้ย
สักขะ
เอ้ย
คราวนี้ไม่พักแล้วเอาจริง
เอ้ย
คราวที่เราให้โอกาส
โอ้ยเจ็บด้วย
มึงจะออกไม่ออกอ่ะอีฮะ มึงก็ออกไปสิ
เฮ้ย
อีหอพักมึงออกไปมึงจะเอากระดออะไร
โอ้ย เอ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
โอ้ย
มึงจะเอากระดออะไร สักขะทาวุ
โอ้ยเจ็บ
จะเอาอะไร ไป
โอ้ย
สักขะทาวุ สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะไป
โอ้ย
มึงก็ออกไปสิ
โอ้
มึงจะอยู่ทำไมล่ะ
ยเจ็บโอ้ย
มึงจะอยู่ทำไมฮะ โอ้โหสนุกกับวันนี้กูสนุกเลยอะสักขะทาวุ
เอ้ย โอ้ย
โอ้ย สัก
โอ้ย
โอ้ย สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ
โอ้ ย โอ้ย โอ้ยเจ็บด้วย
มึงก็ไปสิมึงจะเจ็บกูรู้มึงเจ็บก็กูรู้ก็กูให้มึง
เจ็บนะเว้ย เจ็บนะเว้ยเออเจ็บ
โอ้ย
เจ็บ
นะเว้ย
อีห่า
เออเจ็บนะเว้ย
โอ้ย
มึงจะให้กูไล่
เข้าใจไหม
เมื่อยแล้วเนี่ย
ผีแบบนี้เหรอ
กูเมื่อยนะเนี่ยเออ
เมื่อยอ่ะ
โอ้ย
เมื่อยนะ
โอ้ย
เออมึงเจ็บกูเมื่อยนะ
เวสะภุสะเวสะภุ
โอ้ย
จะไปไม่ไป สักขะทาวุธัง
โอ้ย
ไปไม่ไปสักขะทาวุธัง้
โอ้ย โอ ย
ไปสักขะทาวุธัง
เอ้ย
ถ่ายแล้วมันเอาไม่อยู่เลย
สะเวสะภุสะเวสะออกไปสักขะทาวุธังเฮ้ยมึงหยิบคาถาให้กูดิสักขะทาวุ
เขาเก่ง สู้ผมอยู่น่ะ
เฮ้ย
ธัง
เอาปอกมาด้วย
สะ
เฮ้ย
เอาปอกอันเก่าเอาปอกอันมีดเล็กมาด้วย
สะเวสะภุสะเวสะภุสะมา
เอ้ย เจ็บโอ้ย
มึง อ่ะถือเฮ้ยนี่อ่ะถือ
เฮ้ย
มามึ
เฮ้ย เฮ้ย
งเจอเล่มนี้ละมึง
เฮ้ย
เวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธัง
โอ้ ย โอ้
สักทาวุธัง
ย โอ้ ย
บวมออกมาโอ้โหบวมนะไอ้เหี้ย
โอ้ย
ออกมา
โอ้ย
ออกมาสักขะทาวุธัง
โอ้ย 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 เจ็บเลย
สักออกไปเลยสักขะทาวุธัง
โอ้ย
สักขะทาวุธังสักขะ
โอ้ย
ทัง
โอ้ย
สะพุสะออกไป
เอ้ย
สักขะ
เอ้ย
ทาวุธังหายไปได้เว
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
สักขะทาจะตุโลกบาลทั้ง
จับเนี้ยเอาไม่อยู่จับอย่างเงี้ย
พุสะเวทฮะ
เขาให้จับผมเอาไม่อยู่แล้วจับอย่างเงี้ย
สะเวสะพุสะสักขะทาวุธังหายไปได้เวสะ
โอ้ย
จับอะไรกันล่ะ
ไปได้เวสะ
โอ้ยโอ้ย
เวสะพุสะ
โอ้ย
เดี๋ยวก็กระดีดหงายท้องทั้งคู่
เอาไม่อยู่ครับ
โอ้ย
สักขะทาวุธัง
ไม่ใช่ตัว
ออก ออก ออกมา
จับไป
ออก
เอานิ้วข้างล่าง
ออกมา สักขะทาออกมา สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังออกมาออกมา ออกมา ไอเมียมึงเมียมึงเดิน ออกมาทางปาก ออกทางปาก ออกทางปาก ปากก่อนออก
มันเป็นอะไร อะไรนะ
โอ้ยไปออกทางปากกันออกทางปากให้หมดไป ออกไปเลย ออกไป ไป ออกไป ออกไป โอ้เอาออกออก ออก ออกไปเอาเมียจัดการ ออก
ข้างล่างนะ
อะไรเอาใช้สองอันเลยนะ
ว่าไง ว่าไง
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ยเจ็บ
เจ็บเราเจ็บเราโอ้ย
พอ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  พอโอ้ย โอ้ยอีห่ามึงใจเย็น เดี๋ยวมึงเดี๋ยวค่อยมาซ้ำ แต่วันนี้น่าจะซ้ำไม่ไหวแล้วดูทรงละลองดูเขาค้างหรือเปล่ามันอ้วกมามันบวมมาอย่างนี้เลยนะบวมปุ๊บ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  ปุ๊บออกไป
เจ็บนะเว้ยกูเหนื่อยนะเว้ย
คนมึงอะเจ็บแต่คนอื่นเขาเหนื่อย
มึงเจ็บแต่กูเหนื่อย
โอ้โหสภาพยึดกันหลายคนนะครับ อันนี้ไม่มีตัวแสดงแทนแน่นอนไอ้สัตว์ใครยอมเจ็บไว้ฮะ แต่กูตีเบาๆวะเนี่ย เอามา
แล้วเก้าอี้ตัวเนี้ยมันขังมาจะห้ามเอาไปไหนเด็ดขาดเลย
เฮ้ยห้ามนะเก้าอี้ตัวนี้ใครห้ามนั่งนะเพราะเก้าอี้ตัวนี้แม่กูส่งกูเรียนเนี่ยรู้ป่ะด้วยเก้าอี้ตัวนี้กูถึงไม่ยอมทิ้งเอ๊ะทำไมอาจารย์เก้าอี้เก่าๆมันเป็นเก้าอี้ตัวเดียวที่กูมีนะตั้งแต่ตอนเด็กๆกูอะกูบ้านกูไม่เคยมีเก้าอี้เลยกูมีเก้าอี้ตัวนี้ตัวเดียว
ไม่มันเป็นเก้าอี้ประจำตำแหน่ง
จริงๆเอ๊ะทำไมอาจารย์ต้องใช้เก้าอี้เก่าๆตัวนี้วะ
ใครเอาตัวนี้มา
เพราะว่าเก้าอี้ตัวนี้คือเก้าอี้ที่ตัวเดียวในบ้านที่กูมีจริงๆกูไม่มีเก้าอี้เลย
มันไม่ใช่
มา เหนื่อยฮะ กูเหี้ยเอ้ย
ทองเลย
เดี๋ยวเรื่องถูกฝั่งด้วยนะฝั่งไม่เก่งด้วยนะเก่งอย่างเดียว
เฮ้ยน้ำเย็นมาขวดดิน้ำเย็นน้ำเย็น
ไม่ได้สงสารใครสงสารน้องคนนู้นอะ ยกโดนขายกโดน
โอ้โหเล่นจนงั่งกูหลุดเลยฮะมึงดูดิไอสัตว์เอ้ย นั่งเล่นงั่งกูหลุดเลย ไว้นี่ก่อน โอ้ยกู ยังไงเอาอีกรอบไหมเดี๋ยวรอก่อนไปอาบน้ำมนต์ก่อน
เฮ้ยนี่ยังดีแค่กี่รอยแล้วคนว่าเสาร์ที่แล้วยิงกันก็ยังไม่หายเลยเนี่ยยังเอาอยู่เนี่ยไม่เนี่ย
ไอคิวต่อไปใครวะเนี่ยต่อใจเนี่ยอ๋อไอที่มาจากลพบุรีป่ะที่เอาถ่านมาให้นะอันนี้มาเสริมเนาะ แฟนเป็นไร
น้ำมันถังหนึ่ง
ปวดหลังอ๋อไอหาไม่ไปหาหมอนวดวะ หากูไว้ยิบหาย
ไป เลือดสิงมาแล้วครับไปห้องขุดไปแล้วครับ
ไปเอากระป๋องน้ำมนต์มาแล้วเดี๋ยวกูจะ จัดการให้อีกรอบหนึ่งถ้าเกิดยังโอ้ยอยู่เนี่ย เหี้ยร้องอันนี้เคยมาแล้วไม่เหรอ อ๋อมาใช่ป่ะเองพามาเรื่องเอ้ยเคยมาหรือเคยมายัง เพิ่ง เขาที่แล้วไม่ได้มาคนนี้ อ๋อมาคนนี้นึกว่ามาคนนี้ตกใจ ใช่คือหน้าคุ้นๆเนี่ยถึงถามอ่ะ เอามาเมีย รักเมียจ